ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมภายใต้การนำของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสร้างความภาคภูมิใจรวมไทยสร้างชาติพร้อมอยู่เคียงข้างคนไทยเพื่อก้าวผ่านในทุกวิกฤตไปด้วยกัน คุมเข้มมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า พร้อมส่งเสริมการเดินทางวิถีใหม่ Transport New Normal ส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนพร้อมเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพารากว่า สามหมื่น ล้านบาท เร่งรัดการก่อสร้างแก้ปัญหาการจราจรติดขัด ช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้ง แก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากยานพาหนะ เดินหน้าการก่อสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจไทยไม่ให้หยุดชะงัก เดินหน้าผลักดันการก่อสร้างมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี แบ่งเบาค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน เพิ่มการขับขี่รถยนต์คล่องตัวและปลอดภัย สามารถใช้ความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นำร่องถนนสายเอเชีย บูรณาการการพัฒนามอเตอร์เวย์ร่วมกับทางรถไฟ ส่งเสริมให้เอกชนร่วมให้บริการรถไฟ กระทรวงคมนาคมพร้อมเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศและสร้างความสุขในทุกเส้นทางส่งเสริมเศรษฐกิจรวมทั้งก่อให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น สองแสนเก้าหมื่นหกพัน คนเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ดเก้า พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไกลในเวทีโลก ยกระดับระบบรางส่งเสริมการเดินทางและโลจิสติกส์ ส่งเสริมการเดินทางและการขนส่งสินค้าด้วยรถไฟทางคู่ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น พร้อมตอบโจทย์การเดินทางกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเชื่อมต่อการเดินทางทางรางและทางอากาศในพื้นที่ อี อี ซี นอกจากนี้ยังเดินหน้าพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีตามแนวคิด Transit Oriented Development หรือ ที โอ ดี ซึ่งเป็นการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมนำร่องที่สถานีพัทยาเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เสริมศักยภาพทางหลวง ส่งเสริม อี อี ซี และการท่องเที่ยว เปิดให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ด ช่วงพัทยามาบตาพุธ เชื่อมเมือง เชื่อมเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมต่อขยายเส้นทาง เพื่อเพิ่มโครงข่ายให้ครอบคลุมสู่ทุกภูมิภาค เพิ่มขีดความสามารถท่าเรือไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเล กระตุ้นการท่องเที่ยวชายฝั่งภาคตะวันออก ด้วยการพัฒนาท่าเรือและเส้นทางเดินเรือท่องเที่ยว Thailand Riviera เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยว ยกระดับท่าเรือแหลมฉบัง ให้เทียบเท่าท่าเรือชั้นนำระดับ World Class ด้วยเทคโนโลยีระบบการขนส่งแบบอัตโนมัติ Automation และส่งเสริมการขนส่งสินค้าทางราง เพื่อเปิดประตูการค้าจากไทยไปสู่โลก พร้อมดูแลชายฝั่งทะเล ด้วยการพัฒนาเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง และเสริมทรายป้องกันการกัดเซาะชายหาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และรักษาทัศนียภาพชายฝั่งของทะเลไทย เพิ่มศักยภาพท่าอากาศยาน สู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค พัฒนาท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นท่าอากาศยานพาณิชย์หลักแห่งที่สามของประเทศ ยกระดับสู่การเป็นศูนย์กลางการบินภาคตะวันออก Aviation Hub ของไทยในภูมิภาค ยกระดับฝีมือแรงงานในอุตสาหกรรมการบิน ด้วยการพัฒนาศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรด้านการบิน และอวกาศอู่ตะเภา พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวกลุ่ม Special Tourist Visa เดินทางเข้าประเทศ ด้วยการตรวจสอบข้อมูลเที่ยวบินที่ได้รับยื่นขออนุญาตทำการบินเข้าออกประเทศ ให้ตรงกับการกำหนดเที่ยวบินของกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจไทย กระทรวงคมนาคมพร้อมขับเคลื่อนทุกโครงการ เชื่อมโยงเส้นทางสู่ทุกภูมิภาค ให้เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ให้ชุมชน กระจายความเจริญสู่ท้องถิ่น พัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ และสร้างความสุขให้ประชาชน ด้วยการลดค่าครองชีพในการเดินทาง และการบริการที่สะดวกและปลอดภัยเข้าถึงได้ทุกคน กระทรวงคมนาคมพร้อมเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย อย่างแท้จริง